มันไม่ได้พูดกับตัวละครในเกมนะครับ มันพูดถึงผมกับคุณคนที่ดูอยู่ เรามารับบาปด้วยกันดีกว่าครับ เฮ้ยว่าไงเพื่อน ฉันชื่อว่าฮาวิแฮริงตันนะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธของฉัน แต่ละการคลิกฉันเนี่ย ฉันก็จะมอบดอลลาร์ให้แก่คุณ ฟังดูดีเลยใช่ไหมล่ะ So sweet deal ได้โปรดแหละอย่าบอกฉันนะว่าคุณกำลังจะใช้มันกับฉันน่ะ ขอแบบตัดชุดก็ได้ตัดชุดอะ เฮ้ย What the What the freak
What the hell? My eye!
ทำไมกูถึงไม่หยุด หยุดมันสิเพื่อความรักและความเมตตากับทุกสิ่งอะ
Oh my God!
เนี่ยจะเป็นความเมตตาสุดท้ายของฉันก็ได้นะ ที่มอบให้คุณเนี่ย มีดงั้นเหรอ พระเจ้าช่วย คุณกำลังจะฆ่าฉันเลยหรือยังไงเนี่ย
Fuck!
โอ้ย เชยแกมาในสารแล้ว คุณรู้สึกดีกับตัวของคุณหรือเปล่าล่ะฮะเงินกับเลือดอุ่นๆกับหัวใจที่เยือกเย็นของคุณเนี่ยนะ คุณรู้สึกดีกับมันงั้นเหรอ ฉันพนันได้เลยว่า คุณกำลังนั่งสบายมากอยู่บนเก้าอี้ของคุณ ที่เมาส์เล็กๆนั่น นะคุณจะไปไหน มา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  มันเริ่มคลิกแล้วมั้งเลยครับ มันเริ่มคลิกแล้วมั้งเลยครับ ตาของฉัน ตาของฉัน คุณจะต้องการอะไรมากกว่านี้จากฉันน่ะ